ถ้าล้อมีโมเมนต์ความเฉย I ถูกยึดไว้ให้หมุนรอบแกนได้สะดวก โดยไม่มีแรงเสียดทาน มวล m ผูกไว้กับเชือกที่พันรอบเพลารัศมี r จะได้ความเร่งเชิงมุมของล้อเท่าใดนะครับ ความเร่งเชิงมุมนะครับ ตรงนี้เราก็มาดูความสัมพันธ์กันนะครับว่า ความเร่งเชิงมุม กับความเร่งเชิงเส้นนะครับ มีความสัมพันธ์กันอยู่ว่า A นะครับเท่ากับ อัลฟา R นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ จากเชิงมุมนะครับ เป็นเชิงเส้นนะครับเชิงมุมก็คือฝั่งด้านขวานะครับ เป็นไปตามสมการนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็ต้องได้เชิงเส้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เจ้าตัวรอกตรงนี้นะครับ ติดกับเจ้าตัวมวล ซึ่งมันก็หมุนนะครับด้วยความเร่งเชิงมุม แต่ว่าเจ้าตัววัตถุนี้นะครับ ก็ตกลงไปนะครับ ด้วยความเร่งเชิงเส้นนะครับ จากสมการนะครับ กฎของนิวตันข้อที่2นะครับซิกมา F นะเท่ากับ ma นี่ก็คือเป็นความเร่งเชิงเส้นใช่ไหมครับ แรงที่ว่านี้นะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวจะวงให้ดู พิจารณาตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น mg ลบด้วย t นะครับ ลบด้วยแรงตึงเชือกนะครับ เท่ากับ ma นะครับ คราวนี้ครับ เราก็ติดเป็นสมการที่ 1 ไว้ก่อนนะครับ ยังทำต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ติดไว้ก่อน คราวนี้มาพิจารณาอีกสมการหนึ่งนะครับ คราวนี้มาเชิงมุมกันบ้างนะครับ เชิงมุมตรงนี้นะครับ torque เท่ากับ I alpha นะครับ ซึ่ง torque เท่ากับ I alpha นี่มันก็จะใกล้เคียงกับ F เท่ากับ ma นี่แหละครับ ซึ่ง torque นี่นะครับ ก็มีสูตรหนึ่งนะครับว่า torque เท่ากับแรงคูณกับระยะจากจุดหมุนนะครับ จนถึงแนวแรงนะครับ ก็คือระยะนี้นะครับ จะเขียนให้ดูก็คือระยะ r นั่นเองนะครับ เพราะนั้นแรงที่ว่านี้ก็คือแรงตึงเชือกนะครับ คูณกับระยะ r นะครับ I แล้วตัวนี้ก็เป็น อัลฟานะครับ เพราะนั้นแรงตึงเชือกนะครับ จะเท่ากับ I คูณกับอัลฟาหารด้วย R ให้เป็นสมการที่ 2 ครับ แทน 2 นะครับ ใน 1 นะครับ โอเค เพราะนั้น mg ลบอะไรครับ I alpha หารด้วย r เท่ากับ ma นะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ mg ลบ ma นะครับ จะเท่ากับ I alpha หารด้วย r นะครับ จากตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนเชิงเส้นเป็นเชิงมุมอีกนะครับ mg ลบ ma ก็เป็นเปลี่ยนนะครับเป็น alpha r นะครับ โอเคเท่ากับ I alpha หารด้วย r นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เขียนเป็น mg เท่ากับ I alpha ส่วนที่ r บวกด้วย m alpha r นะครับ คราวนี้เขียนต่อนะครับ เป็น mg จะเท่ากับ I alpha ส่วน r นะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นส่วน r ด้วยก็คือเอา r มาคูณทั้งเศษทั้งและส่วนนะครับ m alpha r กำลังสองนี่ก็เป็น r แล้วนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ ก็จะได้ว่า I alpha บวก m alpha r กำลังสองตัวนี้ก็เป็นส่วน r นะครับ mg นะ คราวนี้ครับ เราจะเห็นได้ว่า alpha ใช่ไหมครับ ย้ายออกมานอกวงเล็บได้แล้วนะครับ I บวก m r กำลังสองตัวนี้เป็น alpha ตัวนี้เป็นนะครับส่วนที่ r นะครับ ตัวนี้เป็น mg นะฮะย้ายข้างสมการอีกรอบเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น alpha เท่ากับ mg โทษทีนะครับ ไม่ใช่ alpha นะครับ mg r หารด้วย i บวก m r ยกกำลังสอง อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็เป็นดังนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ